อ่ะนะครับตีธงชงข่าวก็จะเป็นข่าวนี่เลยยกอันนี้มาเพราะว่าทีมงานเนี่ยมันมองว่าอันเนี้ยต้องมาพูดคุยกันหน่อยเพราะว่ามันเกี่ยวกับผมด้วยพี่
อืม
มันเกี่ยวกับกูด้วยหนูใช่
ใช่เหรอมันอยู่ใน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 นั้นเหรอ
เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะมีการจับยาเสพติดย่านฝั่งธนโดยมีสายตำรวจเป็นตัวกลางนามสมมุติคือนายเอรับเรื่องเคลียร์คดีก็คือว่านายเอเนี่ยคอยรับเรื่องเคลียร์คดีก็คือเคลียร์ให้ให้ทั้งกับตำรวจแล้วก็ฝั่งฝั่งของเอ่อ
ผู้ต้องไอ้ผู้ต้องหา
อ่าผู้ต้องหาด้วยเออก็คือว่าเป็นเป็นคนกลางอ่ะนึกออกไหมแต่พอ
อ๋อคนกลางพ่อค้าคนกลาง
อ่าแต่พอลูกน้องของนายโค้กปล่อยตัวมาแล้วนายโค้กนี่ก็คือ
มีในโค้กด้วยเหรอโค้กไหน
ก็ก็นี่ไง
ซีโร่เนี่ยเหรอ
มันไม่ใช่โค้กซีโร่ไง
ไม่รู้โค้กไหน
เป็นนายโค้กเขาก็ชื่อโค้กเหมือนกัน
อ๋อนามสมมุติ
เออใช่ใครไม่รู้ก็นึกว่าโค้กเราเออแต่พอลูกน้องในโค้กปล่อยตัวมาแล้วเมื่อต้นเดือนกันยาที่ผ่านมามีตำรวจจะไปตามจับตัวอีก
เออ อืม
นายโค้กเจ้าของงานเขาบอกว่าเขาเคลียร์ไปแล้วอ่ะเอาลูกน้องออกมาแล้วอ่ะโดยที่ให้นายเอเนี่ยไปเคลียร์เนี่ยแล้วยังมาจับอะไรอีกจึงได้ต่อสายขอเคลียร์และโดนเรียกเงินเพิ่ม
เออ เออ
นายโค้กก็เลยมองว่า เฮ้ย นายเอเคลียร์ไม่จบหรือตำรวจหักหลัง เลยอยากได้เงินคืน ให้ไปแล้วนะอยากได้เงินคืนส่วนทางด้านนายเอก็โดนตำรวจหมายหัวว่าถ้าเอาเงินมาให้ไม่ได้เงินก้อนใหม่เนี่ยจะโดนยัดและขังลืมนายเอแม่งกลัวดิทีนี้โดนบีบทั้งสองฝั่งเลยเกิดความกลัวเลยหลบหนีเพราะนายโค้กก็ส่งคนไปตามล่าตัวนายเอที่บ้านเช่นเดียวกัน
อืม ตำรวจก็ตาม
อ่ะอีกตำรวจก็ตามแล้วทีนี้
ตามไปเอเนี่ย
เออนายโค้กที่ฝั่งพวกผู้ต้องหาพวกที่ช่วยลูกน้องมาเนี่ยก็ตาม
เออ
ก็คือจะเอานายเอให้ได้ไปไปมานายเอเอาหลักฐานและคลิปเสียงเข้าไปร้องทุกข์กับเพจสายไหมต้องรอด
อ๋อ
ก็คือเพจพี่เอกผมนี่เองนะครับด้านนายตำรวจใหญ่ส่งสั่งลงพื้นที่เลยตรวจสอบยันถ้ามีความผิดจริงแม้ตำรวจก็ไม่เอาไว้ไปดูคลิปเสียงผมมีคลิปเสียงมาด้วย
มันมันยังไงอะพี่ตอนเนี้ยเขากลัวว่าเขากลัวว่าถ้าเสียให้พี่ไปแล้วปวสจะตามอีกอะ
ไม่ตาม มันอยู่ที่ตำรวจท้องที่ที่ปปสเขาไม่มีอำนาจเขาไม่ได้จับ
หรือว่าถ้าวันนี้ได้สองแสนนะคือมันให้พี่ได้เลยแต่ถ้าพี่ขออีกแสนห้ามันขอเวลาอีกวันได้ไหม
อีกแสนห้านี่วันไหน
ก็สองวันสองวันเหรอพี่
มึงก็โอนเข้าบัญชีวันนั้นอ่ะสองแสนแล้วอีกสองวันอีกแสนห้าใช่ป่ะ
ประมาณนั้นแหละพี่วันไม่เกินสองสามวันนะ
เออได้ได้ได้เดี๋ยวกดเดี๋ยวโอนโอนไปให้เขาก่อนมึงโอนมาให้เข้าบัญชีเลยป่ะ
โอ้โหนี่ตอนนี้บ้านเมืองนี่ต้องบอกว่าต้องบอกว่าหยิบยกมาพูดเนี่ยทั้งเกี่ยวกับตัวชื่อโค้กด้วยแล้วก็เกี่ยวกับยุคนี้ด้วยพี่ยุคนี้นี่ต้องบอกว่าเยอะมากเหมือนกันนะที่มีคนมีเรื่องมีปัญหาแบบนี้
อืม
อืม
ในการที่พอมี เรื่องเรื่องหนึ่งโดนจับมาเนี่ยแล้วจะมีคนเนี่ยจะออกตัวมาเคลียร์ให้เป็นแทนเจ้าหน้าที่
อ่า ใช่
อืม
อ่าเยอะนะพี่เยอะนะเคยได้ยินไหมหนู
ใช่ ได้ยินอยู่
พี่พี่เคยได้ยินไหม
อืมได้ยินได้ยินอยู่
ได้ยินยังมีคนเดินเรื่องอ่ะ
พวกหน้าเสือหน้า
อ่า
หน้าเสือ
เสือหน้า
หน้าเสือ
ใช่หน้า
เสือ
หน้าเสือ
เสือเดินเรื่องเฮ้ยเดี๋ยวกูเคลียร์ให้
หน้าเสือ
หน้าเสือ
อืม
มึงเดี๋ยวกูเคลียร์ให้เออ
ครับ ลักษณะนี้ถามพี่สันติก่อนผู้อาวุโสลักษณะนี้นายเอจะทำยังไงพี่นายเอจะทำยังไงอย่างนี้ทั้งโดนบีบทั้งสองฝ่ายเลย
ในก็ต้องจอบโจทย์ที่ว่าถูกกล่าวหาที่ตำรวจกล่าวหาเพราะว่าเราบอกว่าเอาเงินจากเราแต่เราไม่รู้ว่ามันเอาเงินไปให้ตำรวจจริงไหมไง
อืม
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
คนที่ได้รับรักที่คุยกับเราเราไม่รู้ว่าตำรวจจริงไหม
อืม
ใช่ป่ะฉะนั้นน่ะ เราก็สามารถถ้าเผื่อพิสูจน์ทราบได้ว่าเสียงที่เราพูดโทรศัพท์โต้ตอบนั้นไม่ใช่เสียงของเรา
อืม
เราสามารถจะแจ้งเอาไอ้นี่ได้แล้วให้มันระบุว่าตังค์ที่มันให้ตำรวจอ่ะคือคนไหนแต่เนี่ยอย่างที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าเขาสามารถถ้าเผื่อเราระบุได้ไงว่าเป็นตำรวจไหนได้
อืม อืม
เพราะว่าเนี่ยจะโทษว่าเป็นโคกเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ไอเสียงที่คุยอ่ะมันมันแกะได้อยู่แล้วว่าเป็นเสียงใครพูด
ครับ อืมมันสามารถแกะได้เลยใช่ไหม
แกะได้เนี่ยว่าใครพูด
ว่าเป็นเสียงของใครอืม
เออเสียงของใครขนาดว่าพูดอีอูอีอูอีมาตอบเขายังแกะได้เลยตำรวจนี้เก่งวิวัฒนาการมันดีใ
เพราะฉะนั้น
ใช่
ช่ป่ะ
ระบบระบบมันดีอ่ะ
เสียง เพราะฉะนั้นเสียงนายเอที่คุยสายกับน่าจะเป็นนายตำรวจถูกไหม
อ่านายตำรวจอ่าอ่า
คนนั้นน่ะก็คือก็ต้องรู้ตัวใช่ไหมว่าคนนั้นน่ะที่คุยกับนายเอน่ะเป็นตำรวจคนไหน
ต้องรู้ต้องรู้ตัว อ่า อ่าคนไหนใช่รู้แกะเสียงได้
อืม อ่าฮะ
ใช่
อ่าถึงมันไม่ระบุมันก็แกะได้ว่าตำรวจเพราะว่าโดนจับท้องที่ไหนที่มันบอกว่าต้องไปเสียท้องที่ไหน
อืม
อืม
ครับ
ก็รายงานท้องที่นั้นเลย
อืม
ใช่ไหมไม่ไม่
แคบลงเลยทีนี้
อ่าเริ่มแคบลงแล้ว
เออ เออไม่
มันแคบลง
อ่า
ไม่ไม่ยากละไม่ยากละทำไมล่ะ
จากทีนี้ มึงเคลียร์ที่สอนอไหนพอไปอยู่สอนอสอนอก็เริ่มบีบบีบ
อ่า อ่า
อ่า
ไปที่สอนอตำรวจ
ชุดไหน
อ่า
ชุดไหนอ่าทีนี้ก็เริ่มแคบเริ่มแคบ
นะ แคบแคบ
อ่า แต่นี่ถ้าเผื่อมันไม่ใช่เรื่องจริงๆไม่ใช่ตำรวจมันจะกลายเป็นว่าขู่กรรโชกเราแหละ
อ่ะทีนี้จะ
ใช่
ใช่ไหมเพราะทุกคนเนี่ยถึงไม่ได้ทำยาแต่ถูกกล่าวหาอย่างเงี้ย
มีคดีขึ้นมา
มันก็จะเอ๊ะยอมตัด ปัญหาไปดีกว่าเพราะเรื่องยาไม่ทำไม่ใช่ธรรมดาเวลาสอบสวนขึ้นมาใช่ป่ะ
ครับ
อ่ะ
เรื่องถูกซัดทอดซัดอะไรเนี่ย นั่นอ่ะมันก็ว่า เราสามารถว่าเช็คได้ถ้าไม่ใช่อย่างเงี้ยเราเช็คได้
อ่าถ้าพี่
แล้วโดยเสียงของเราอะไรของเราหลายๆอย่างเราได้หมดใช่ไหมแล้วเราก็สามารถได้ก็ให้เหตุผลได้อย่างที่เคยพูดว่า ไม่ใช่ว่าเราเคยอดีตเคยมีเรื่องยาทำยามาแล้วเราคบคนขายยาเราจะต้องทำยา
ครับ
ไม่งั้นเราคบสสรัฐมนตรีเราก็เป็นสสรัฐมนตรีไปเลย
อืม
ทำไมเราไม่ได้เป็นนะ
เออ
มันอยู่ที่พฤติการเรามากกว่าว่าจะเลือกอันนี้หรือไม่เลือก
เออ
อันไหนถูกผิดใช่ปะ
เออ
มันไม่ใช่ว่าพอฟัง คำกล่าวหาคำกล่าวหาใช่ไอ้ทางนั้นเขารับร้องเรียนนะถูกแต่เราก็สามารถต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าเสียงพูดนะคือใครที่รับรับโทรศัพท์ละ
อ่า พี่สันติพี่สันติก็จะบอกว่าเสียงที่พูดนะอะถ้ามันไม่ใช่เป็นตำรวจหรือว่านายเอมันเมคมาเป็นคนคนหนึ่งที่มันอุบเงินไว้อะ
อ่า อ่า อ่า
มันไม่ได้ไปให้ตำรวจจริงอะ
อ่า
นายเอนี่ถูกแจ้งข้อข้อข้อกล่าวหานะ
อ่ายักยอกได้
ขู่กรรโชกของของลูกน้องของนายโค้กถูกปะ
ขู่กรรโชกอ่าเออขู่กันโชคอ่าใช่
ถูกไหม
ใช่
ถ้านายเอนี่โดนข้อหานะถูกไหมฮะ
อ่าขู่กรรโชก แล้วก็เป็นการบีบบังคับให้ลูกน้องจี้ว่าคนนี้ต้องทำยาทำยาเพื่อจะได้ยอดต่อไป
ใช่
อืม
ใช่ไหมนั่นน่ะใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนกูจับมืออ่ะใช่ไหม เอามาจากไหนไอ้หนูครับใช่ไหมแต่ไปไล่หนูพอดีของไม่ได้อยู่กับหนูเราก็ไล่ไม่ได้อยู่ดี
อืม
ได้
อืม
เพราะเสียงมันไม่มีอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ครับ
ดาบเอาจากหนูครับแต่ไปเอาเอาของมันไม่อยู่แล้วไม่มีแล้วอะไรแล้ว
อ่าฮะ
มันก็ได้เพียงเข้าหาเราก็ตั้งข้อพิสูจน์เรียกมาสอบถามได้ว่า แบบว่าตั้งข้อหาเรียกมา เรียกทราบข้อกล่าวหาไม่ได้มามาตั้งเป็นผู้หาอะไรนะว่าเอออย่างนี้จริงไหมคุณโทรอย่างนี้จริงไหมนะวันนี้วันนี้เวลานี้อะไรถ้าเกิดมันเราไม่จริงเราก็ต่อให้การปฏิเสธไปอย่างนั้นไปเรื่อยๆคือพูดเรื่องจริงกับเขาอะรอดใช่ป่ะก็อย่างที่บอกเวลาพี่จับใครพูดเรื่องจริงมา
อืม
แค่นั้น
จบง่าย
จบง่าย
อืม
แต่เมื่อมาโกหกมันโกหกอะเราพูดสิบทีอะครั้งที่สิบก็ไม่ซ้ำครั้งแรกละเออไม่เหมือนกัน
มันไม่มันเหมือนกันนะ
อืม
ใช่
โกหกโกหกจำไม่ได้
จะไม่ได้
มึงเคย
กูประจำ
อืมอืม
เอามึงมั่งอ่ามาหนูหนูโทษทีมึงกูความที่ซีกัน <laughs> มึงกูตลอด
ได้นะได้ไหมเนี่ยได้กูเออ
หนูมั่งหนูหนูของซุนมาก็ได้มันเป็นไลฟ์สดมันช่องเราอ่ะเออเราคุยมึงกูก็ต้องคุยเออ
ได้ มันมันสไตล์เราอยู่แล้ว ไปครับผม อะไรมัน
ถามว่ามึงเคยเจอไหมหนู แบบเนี้ย
เหตุการณ์แบบนี้เหรอ
เหตุการณ์แบบเนี้ยไม่ใช่มึงเคยเจอแบบว่ามึงเป็นเป็นตำรวจนะมึงเป็นโจรเนี่ยเคยโดนจับแบบนี้ไหมแล้วมีคนมาเคลียร์ให้มึงเป็นแบบว่ามันบอกว่าอาสามาเคลียร์ให้มึงว่าเขารู้จักตำรวจเดี๋ยวกูเคลียร์ให้แบบสมมติว่าสมัยก่อนนะที่โดนจับอ่ะมีไหม
มี
อ่ะเคยเจอเหรอเหตุการณ์อย่างเงี้ย
มีแต่ก่อนก็มี
อ่ะสมมติมึงโดนจับโดนจับอะไรมา
โดนจับปุ๊บ เอ้า
โดนจับอะไรเล่าได้ตรงสมัยสมัยนั้น
โดนจับยาใช่ไหมพี่ก็ขอ
อ่ะ
คุยหน่อยแบบว่าตรงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
โอเคมึงว่าไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เข้าไปคุยกันกับหัวหน้าชุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออพี่ เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
ไอ้ผมหลุดไปแบบเนี้ย
อืม
ใช่ไหม ก็ตกลงกัน
ครับ
เออแล้วก็ขอโทรศัพท์หน่อย
อืม
ใช่ไหมเราก็โทรให้แบบคนเอาเงินมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ก็คุยกันประมาณนี้เออ
อ๋อ อืมแต่นั่นก็คือเราปล่อยตัว
แต่เป็นบางชุดนะไม่ใช่ทุกชุดนะ
ใช่ใช่ไม่ให้ทุกชุดหรอก
อ่าอ่า อืม
ไม่ใช่ทุกชุดนะจะเป็นบางชุด
อืม
เหมือนว่าว่าตำรวจแบบ
บางบาง
ดีก็มีตีไก่อ่ะ
บางชุดซ้ำหนักนะผู้คนที่เอาเงินไปให้เนี่ยเสียชีวิตด้วยนะ
ใช่ ใช่พี่
เอาเรื่องจริงๆพี่เคยสัมผัสเลย
ฮะ เอาอยู่เรื่องนะพี่เอาเงินไปให้เสียชีวิตด้วยคืออะไร
พี่สัมผัสมาเนี่ย อ่า เสียชีวิตด้วยพี่มีเนี่ย มี ลูกเขาโดนจับแต่เขามาหาพี่แล้วล่ะลูกเขาโดนจับ
อืม
แล้วเขาบอกเนี่ยเออพี่ติเขาจะปล่อยเวลานี้เวลานี้เวลานี้บอกเอ้ยไม่มีหรอกศาลจะมาปล่อยวันอาทิตย์วันอะไรเพราะว่ามึงไปวิ่งเสียตังค์วันเสาร์
อืม
ศาลจะปล่อยได้ไงเขาบอกอืมปล่อยแล้วเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่มีหรอกเขาไม่เชื่อแต่พอดีตอนนั้นน่ะเมื่ออดีตแล้วนะกาลครั้งหนึ่งของพี่ไปแล้ว พี่ต้องรับหวยพี่เลยบอกอ่าตามใจจะไปเสียก็ไปเสียเพราะพี่ต้องไปรับหวย
อืม อืม
พออยู่ประมาณทุ่มหนึ่งผู้หญิงที่ถือถือเงินไปให้เขาอะถูกฆ่าตายอ้าวดูข่าวถูกฆ่าตายที่สมุทรสงครามสาครอะไรเนี่ย
ฮะ
อืม
อ่าฮะ
ที่ถูกอ่ะ
สมุทรสาครนะพี่
เออสมุทรสาครเนี่ยที่ถูกฆ่าโอ้โหหลายปีแล้วแต่เรื่องมันหลายปีแล้วไงถึงบอกเรื่องในอดีตเนี่ยมันก็มีถึงบอกว่า
ครับ อืม
มันมีตีกินให้ตำรวจรับถึงตำรวจไหมไม่ถึงเปล่าใช่ป่ะ
ไม่ถึงถึงมั่งไม่ถึงมั่ง
ค่ะก็อย่างนี้เหมือนกันว่าเดี๋ยวเคลียร์ให้ได้ออกถือเงินมาให้ไปมาจบชีวิตด้วยเงินก็เสียใช่ไหมแล้วไอ้คนที่ถูกที่ฆ่าที่จับได้ว่าทำงานอยู่มสท
อืม
พอดีเมื่อก่อนที่พี่อยู่กรมพี่ไปตรวจเรือนจำแล้วไปเจอมันพอดีว่าคดีนี้บอกเฮ้ยมึงฆ่าเขาเปล่ามันก็บอกว่ามันไม่ได้ฆ่าไม่ใช่ผมอะไรเงี้ยแต่เราก็ถามว่าเราจะเชื่อไหมเราก็เชื่อนะ
อืม
เพราะคนติดคุกจะโกหกเราอีกไหมอ่ะ
อืม
ใช่
ใช่ไหมมันไม่ได้อะไรแล้วเราเพิ่มคดีมันก็ไม่ได้ให้คุณให้โทษมันไม่ได้แล้วอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมเราก็ว่าเออมันก็คงจะไม่ใช่จริงๆแต่มันคงว่าต้องมีหลักฐานอื่นที่ไปมัดมันนะนะ
อ่า
เนี่ยถึงบอกว่าคนกลางเนี่ยมัน สองอย่างล่อเราไปตายหรือล่อเราติดคุกเออถึงบอก
อันตราย
เราฟังได้บางทีมาขู่ อย่างก็ทีเดียวนี้เขาบอกมีคลิปมา คุณเป็นหนี้คนนู้นคนเป็นหนี้คนนี้นะต้องจ่ายเป็นหนี้ของหน่วยงานอะไรทั้งหลายนี่ใช่ป่ะ
อ่า ครับ
นั่นน่ะต้องจ่ายนี่ถ้านองเดียวกันน่ะต้องฟังแล้วต้องต้องคิดก่อน
อืม
ไอ้ข้อกล่าวหาเขากล่าวหาเราได้เราก็แก้ตามข้อกล่าวหาไปใช่ป่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่า ปุ๊บเขากล่าวหามาแล้วเราจะต้องผิด
อืม
เราบางทีสังคมก็มองรีบรีบสรุปสังคมรีบด่วนสรุปไม่ไม่ดูผลไม่ดูอะไรไงใช่ป่ะมันก็ต้องมองเออมองหลายๆอย่างประกอบ
ผู้จะอันตรายนะอย่างนี้อย่างที่พี่สันติพูด
โอ้โห
โอ้ย
มาเนี่ย
อันนี้อัน
อันตราย
นะถึงบอกว่า
อันนี้เจอกับตัวนี่เจอกับตัวเลยนี่
อ๋อ
โอ้ย
คือเรื่องจริง
อันนี้ต้องต้องขอบคุณทีมงานทีมงานหางานมาดีมากเลยเพราะว่ายุคนี้มันเยอะมากนะผมบอกให้เลยมันเยอะมากเยอะถึงขนาดว่าบางคนเนี่ยเสียเงินศูนย์ศูนย์ศูนย์เปล่าเลยเนี่ยเหมือนกรณีเนี้ยเหมือนกรณีเนี้ยที่แบบว่าให้นายเอไปผ่าน
ศูนย์ศูนย์เลย
อ่า
คนกลางแต่บางทีตำรวจก็ไม่ได้ไอ้
ใช่
ไม่ได้
คนที่เป็นนายเอเนี่ยแม่งเอาไป
ไอเอเอาไป
อ่า
แต่เราก็หลงไม่เชื่อใจก็นึกว่า
ว่าไอเอเอาไปให้แล้ว
อ่านึกว่าเคลียร์จบแล้วก็เดินสะดวกเลยเหมือนไม่มีคดี
ขับรถแบบธรรมดาเดินธรรมดาเดินห้างธรรมดา
อืม วันหนึ่งปุ๊บตำรวจมาล็อกอีกโดยที่ไม่มีของกลางแต่บอกมีหมายจับ
ใช่เอา
งงป่ะ
งงดิ
เออก็นั่นแหละก็ถึงบอกว่าเจอแบบนี้มาเยอะเพราะฉะนั้นไหนลองดูก่อนว่าบอกน่าจะโดนใครโดนบ้างมีใครเคยโดนเหตุการณ์แบบนี้ไหมวะลองคอมเมนต์มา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 ดูหน่อยว่า
อืม
มันเยอะไหมแบบเนี้ยแบบนี้มันเยอะไหมแต่ที่ที่ที่รู้นะผมก็เคยเจอนะแต่ลักษณะว่าเจอแบบเคลียร์ได้
อืม
เคลียร์ได้ก็ดีไป
จะได้ก็ดีไป
เคลียร์ได้ก็ดีไปนะ
อืม
ใช่
แต่ที่ว่าจำนวนเงินเนี่ยต้องดูว่ามากน้อยแค่ไหนเยอะหรือเปล่ามันเกินเกินเหตุ
เยอะหรือเปล่า เกินที่เราจะหาได้
เออนะ
ถ้ามันเกินไปมันหาไม่ได้เขาบางทีเขาก็ไม่ยอมพี่
อืม
ถ้าตกลงกันได้เขาจะลดมาให้เราไง
อืม
ใช่ป่ะเขาก็จะยอม
แต่ถ้าเกิดทั้งนี้ทั้งนั้นที่เคลียร์ต้องต้องดูให้
อืม
แน่นๆเลยว่าชัวร์ไม่ชัวร์ไอ้ลูก
อืม
เพราะเคลียร์ส่วนมาก ไม่ไม่ค่อยไม่ชัวร์เท่าไหร่นะมัน
ครับ
อ่ะทีนี้มาดูมาดู
มาหลอกกินซะส่วนใหญ่อะถึงอย่างที่เนี้ย
หลอกกินใช่ไหมพี่
อืมหลอกกินซะส่วนใหญ่
อืม
นะนายรู้แล้วก็อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนที่พี่เอาเอาในเรือนจำเลยนะ
ครับ
ที่พี่บอกว่าลูกน้องใกล้ตัวเอ้ยเอาโทรศัพท์มาพี่ติเขารู้แล้ว
อืม
มึงก็ไปเก็บไว้แล้วมึงก็ไปขาย
ขายต่อ
ขายต่ออีก
จริงๆแล้วพี่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องใช่ไหมล่ะก็ถึงบอกเออ
ไม่รู้เรื่องเลยเอาชื่อพี่ไป
เออแล้วเขาก็ไม่กล้าไปถามตัวเจ้าคนที่เป็นเรียกใช่ไหมก็เหมือนกันนะเหมือนกันนะใครก็ไม่กล้าไปถามเอว่าเฮ้ยใช่คนไหนตำรวจไหนว่า
ใช่
เนี่ยผมเคยครับไอ้บูไอ้บูเอฟเอฟเนี่ยนะนี่นะมาดูตรงนี้มั่ง ผมเคย นี่นะก็ต้องบอกว่ามันเชื่อเหลือเกินที่ที่ดูอยู่ก็ก็ต้องเคยนะครับนะอ่ะมาดูในในในสมมุติว่าถ้าเป็นคดีความบ้างพี่ถ้าสมมุติว่าในคลิปเนี่ยนะ
อืม
ถ้าตำรวจคนที่ที่มีเสียงเจ้าเป็นเป็นเจ้าหน้าที่นะแล้วจับได้จริงเขาจะโดนข้อหาอะไร
อ่า อืม ก็มาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะละเว้นหรืออะไรหลายๆอย่างมาตราหนึ่งห้าเจ็ดมันครอบครอบคลุมหมด
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ละเว้นเลือกปฏิบัติอะไรหลายๆอย่างนะ
อืม อ่าอันนี้โดนแน่นอน
โดนแน่นอนอยู่แล้วมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนี่น่ากลัวสำหรับข้าราชการนะ
อืม ครับ อืม
น่ากลัวน่ากลัว
แล้วขู่กรรโชกอะไรอย่างนี้เป็นไปได้ไหม
ถ้าเผื่อเขายอมรับว่าเขาร่วมกับไอ้นี่ก็ได้
อ่าร่วมกัน
ร่วมกับนายเอ
เอร่วมกับในเอถ้าเผื่อร่วมอ่ะถ้าเผื่อมันเขาไม่มีตัวตน
อ่า ครับ
ก็เอเอก็รับไปเพราะว่าถือสมอ้างอ้างตำรวจมา
อืม
มาเพื่อหาเงินใช่ป่ะว่าเออเนี่ยกูไปให้ตำรวจกูไปให้ตำรวจ
อืม อืม
ให้จริงไหมถึงจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ข้างในมันก็เป็นอย่างเงี้ยที่บอกเออเดี๋ยวกูให้นายเดี๋ยวกู
เหมือนกัน
อืมอืม
ให้นาย นายได้ป่ะไม่ได้หรอก
ไม่ได้
หนูได้คนเดียวดูดปืดปืดปืดปอดปอดพองอืม
เอาให้หมด ได้มาซื้อโค้กหมด
อืมอืม
อ๋อ
อืมซื้อที่โค้กหมด
อืม
โค้กอีกแล้วอันนี้แต่ต้องแจ้งข่าวก่อนว่า
อืมอืม
ใช่เปล่า
โค้กนี้คนละโค้กนะ
อ๋อ
อืม
อันนั้นโค้กโค้กหรือเป๊ปซี่
โค้ก อันนี้อันนี้ชื่อโค้กเหมือน
อืม
อ๋อ
กันแต่คนละโค้ก
น้ำเขียวน้ำแดงไม่ใช่นะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้
เออ
นั่นนี่โค้กซีโร่ไม่มีน้ำตาลนั่นโค้กมีน้ำตาลนั่นมีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล อ๋อนั่นมีน้ำตาล
มีน้ำตาลนะ
อืมแสน้ำตาล
ไหนไหนดูความคิดเห็นหน่อยความคิดเห็นหน่อยอาจจะขึ้นช้าหน่อยความคิดเห็น
แต่น้ำตาลหวานหน่อยหวานหน่อยโอ้โห
เออ
แหม
เออบางคนกันเองมันน้อยครับส่วนคนไม่กันเองมันจะล่อเยอะอ๋อคนกันเองคือจะน้อยหน่อยจำนวนเงินจะเรียกน้อยหน่อยแล้วคนแบบไม่ซีก็จะเรียกเยอะทำนองนั้นนะ
อื ม จอ เยอะ
น้อยเยอะไม่สำคัญหรอกสำคัญว่าชัวร์ไหม
ชัวร์ไหม
แค่นั้นน่ะให้ว่า
ใช่
อืม
น้อยเยอะไม่สำคัญหรอกสำคัญว่าชัวร์ไหม
ชัวร์หรือเปล่าไอ้นี่ชัวร์หรือเปล่า
อ่าใช่
และในคดีแบบนี้มีไหมพี่เคยเจอไหมแบบว่าเจ้าหน้าที่ไปเข้าไปข้างในแล้วเจอพวกละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แบบเนี้ยแบบลักษณะว่าเป็นตำรวจแล้วโดนข้อหาแบบไปไปขูดรีดอะไร
มี
ชาวบงชาวบ้านแล้วเข้าไปข้างในมีไหม
มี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 เข้ามา
อ่าเป็นไงพี่
เข้ามาก็นั่งหงอยหงอยไปก็ไอ้เดี๋ยวผู้ไอ้ผู้กองเลยนะโดนจับมาแล้วโดนไอ้ ไอ้อ้วนที่อยู่บนฝ่ายแดนสองอ่ะตะโกนบอก ไอ้งัดหรืออะไรชื่อ ร้อยตำรวจเอกมึงจำได้ป่ะหลอกจับแม่กูอะไรกันนั่นน่ะนั่งหงอยเดินไหนไม่ได้
ครับ อืม อืม
นั่นน่ะแต่ถ้าเผื่อจับเขาจริงๆเนี่ย มันก็ เด็กมารับได้
อืม
ถ้าเผื่อด้วยกูผิดกูเสียฟอร์ม
อ่าถ้าถ้าถ้าเด็กผิดจริง
เออกูเสียฟอร์มมึงกูกูซ่อนไม่ได้แล้วอะไรแล้วเนี่ย
อืม
อ่ะนั่นน่ะ แล้วก็มี ไม่ต้องอะไรมากไอ้ที่นายตำรวจใหญ่ที่เมื่อก่อนอยู่บอกอยู่ตชดผู้กองนั้นนะ
ครับ
ผมไม่เอ่ยชื่อนะ
อ่าผู้
ครับครับ
นั่นน่ะ
ผู้กองแล้วหนูอืม
นั่นน่ะ
อ่า
มานั่งหน้าฝ่าย ควบคุมกลาง
ครับ
วันนั้นน่ะนะว่าไม่กล้าเดินไปไหนนั่งที่ฝ่ายควบคุมกลางอ่ะ
อืม
แล้วพอดีไปถามไอ้วันเฉลิมเมื่อก่อนวันเฉลิมอยู่แดนหกใครน่าจะทันมั้งเพื่อนวันเฉลิมเป็นผู้ช่วยเหลือ มันก็ไปหาวันเฉลิมบอกว่า พี่ ช่วยผมหน่อยเดี๋ยวว่าเพราะซามูไรเดินล้อมล้อมอยู่ยุคก่อนซามูไรไม่ธรรมดานะ
สมุไรเยอะโอ้ยซามูไร
อืม
ล้อมลูกกลาง
ลาดยาวนี่
แล้วพอดีวันบอกว่า เนี่ยมึงไปหาพี่คนที่เพิ่งเซ็นชื่อเนี่ยคือมาหาพี่มันก็มาหา พี่เลยบอกเออ
ก็คือก็คือพี่ใช่ไหมอืม
ก็คือพี่มาหาพี่บอกเออนั่งเนี่ยไม่มีหรอกไม่มีใครทำหรอกแล้วพี่ก็หันไปพวกที่มันเดินอยู่บอกใครจะทำอ่ะ มันก็เงียบ
อืม
ไม่มีแต่เขาก็ด้วยแรงเสียดทานเขาก็อยู่ไม่ได้เขาย้ายไปอยู่พิเศษเทพกลับเป็นเก่า
อืม
เพราะว่าของของเปรมไม่เหมือนพิเศษเทพพิเศษเทพมันเพิ่ง
ใช่
มาสองทีสองใจกูจะกลับบ้านไม่กลับใช่ป่ะ
อืม
ใช่ครับ
แต่ไอ้นั่นน่ะมันชั้นไม่มีแล้วอย่างไอ้หนูไม่คิดว่าจะได้กลับบ้าน
อ่าฮะ
ไม่ใช่ชั้นเขามีชั้นเลวนะนี่ชั้นโคตรเลวเลยมี
ครับผม
มีเพิ่มอีกชั้นหนึ่งชั้นโคตรเลวอ่ะ
ก็จะบอกว่าเขาอะไปอยู่ในความดูแลของพี่ได้แต่ความปลอดภัยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาถูกไหม
โอ้นั่นน่ะ ใช่ไม่ร้อย ไม่ไม่ได้อยู่ตลอดใช่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงไง
เพราะว่าเพราะว่าน้องๆหลายๆคนก็ถามมานะว่าพี่ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจไอ้พวกที่แบบว่ายัดข้อหาพวกที่แบบว่าเออพลาดเข้าไปข้างในเนี่ยการเป็นอยู่เขาเป็นอยู่ยังไง
อ่า อืมนั่นน่ะ
การเป็นอยู่ยังไงพี่ไอ้พวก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 อดีตตำรวจพวกอดีตเอ่อเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ย
มันก็อยู่ที่ว่าการวางตัวของเขาด้วยถ้าเผื่อเขาวางตัวไม่ทำแบบกลางอยู่ข้างนอกหรืออะไร ก็อยู่ได้
อืม
แต่ถ้าเผื่อเขายังติดยึดว่าเออกูคือตำรวจนะอะไรนะมันก็จะอยู่ยาก
เป็นตำรวจอยู่
อ่า
ใช่
มันจะอยู่ยาก
ครับ
เพราะนั้นต้องกลมกลืนเหมือนไอ้เบิ้ม
อืม
ใช่
ไอ้เบิ้มตำรวจจำได้ป่ะที่สูงอ่ะ
อ่ะยังไงยังไงพี่เขาอยู่ยังไง
อ่ะก็อยู่เป็นโจรแม่งเลย
อ่า
อืมจากตำรวจเข้ามานะ
ดูกู ดูกูดูดด้วยนะ
<laughs> เหรอ
นะอ่าดูดูดด้วย
เออ
อ่าทำของโทรศัพท์ซ่อมกูซ่อมด้วยโอ้โคตรเก่งจำจำไอ้เบิ้มได้ใช่ไหม
เออ อันนั้นคืออดีตตำรวจนะเออ
ครับ
อ่าตำรวจ
เออ
ตำรวจตำรวจทางเหนือ
อะไรถ้าอย่างเงี้ยอยู่ได้
อยู่ได้แล้วกูกลืนมึง แล้วก็มีนายตำรวจอยู่คนหนึ่งเป็นนายนายตำรวจใหญ่นั่นก็อยู่ได้
ครับ
เราไม่เอ่ยชื่อนะนายตำรวจระดับพลเอกแหละ
ครับ พลเอกเลยเหรอ
พลเอกว่ามาปุ๊บแกอยู่แกติดแกก็ทำตัวเหมือนเพื่อนฝูงธรรมดากอดคอพุ่งขังเดิน
อ่า
ดูบุหรี่ด้วยกันอะไรด้วยกันคือมากไม่มีไม่ถือตัวไม่ถืออะไรอยู่ได้
เออไม่ถือตัวไม่มี อืม
แต่ถ้าเผื่อพวกที่ส่วนมากพวกที่อยู่ไม่ได้คือพวกที่ ตีไก่เข้ามาอะไรเข้ามาที่มันนอกรีด
อ่าไปยัดเขา
ยัดเข้าอะไรเขานั่นน่ะ
ไปตีไก่เอา
เอาเงินเขา
นั่น
ตังเขาอะไรเงี้ยก็คือจะอยู่ไม่ได้
มันอยู่ไม่ได้อยู่ยากอยู่ไม่ได้
อ่ะแล้วอยู่ไม่ได้แล้วไปอยู่ตรงไหนพี่พวกเนี้ยคนพวกเนี้ยอ่ะ
ก็อยู่ใกล้ๆนายดิ
ใช่
อ่ะ
ต้องอยู่ใกล้ๆนายแถวฝ่ายมั่งแถวบางเออ
อยู่ใกล้นายอยู่ฝ่าย
อ่า
ให้นายคุมไว้
อยู่ อ่าแล้วก็
อืมอ่ะแล้วนอนตอนนอนตอนอะไรอ่ะ
ตอนนอนก็แยกห้องดูห้องที่ว่าผู้ขังคนนี้ไม่ชุดเนี้ยไม่มีอันตรายไม่มีพิษภัยอะไรใคร
อ่า
ไม่ใช่
อ่า
ก็เรียกไม่ใช่
ซามูไร
อืมอืม
สมุไรไม่ใช่อะไรอ่านั่นแหละก็
อ่า
อ๋อก็ถึงจะให้เข้าไปนอนได้
จะจับไปอยู่ ให้เข้าไปนอนนั่นพวกนั้น
อ้าวแล้วเช้าเปิดขังมันก็ต้องเจออีกก็
เจอ
นาย
ต้องเจอพวก
ก็ไปอยู่หน้าฝ่ายเหมือน
นาย
ซามูไร
เดิมไง
นายนายก็นายเขาเปิดเนี่ย
ใช่
นายก็
มี
นายเปิด
ไปเปิดห้องนี้ก่อน
อ่าเปิดขังมาปุ๊บ เขาก็รีบลงฝ่าย
อืม
เขาก็เปิดห้องที่มีปัญหาก่อนห้องแรก
อ่า
เขาไม่เปิดลงมาทีเดียวหรอกชุลมุนเอาไม่ไหวหรอก
อืมอื
ใช่ไหม
ม ก็เอาไปแดงไอไปที่ควบคุมที่พิเศษก่อน
ไปที่ฝ่ายคุ้มกลางไปคุ้มไอ้ไปฝ่ายที่หัวหน้า
อ่า
คุมแดน
ฝ่ายอยู่อ่ะ
ครับ
ไปทำตัวเหมือนเสมียนแดนอะไรพวกนี้ก็นั่งดู
โอ้ยงี้พาเจ้าหน้าที่วุ่นวายไปเลยทีนี้
ก็ต้องลำบากใจหน่อย
ลำบากใจ
ลำบากเจ้าหน้าที่เขาไปอีก
ลำบากใจ ลำบากลำบาก
ซับซ้อนไปอีก
อืมต้องดูดูแลลำบากนะ
ใช่ไหม
จะจะนอนก็นอนไม่ได้
อืม
อืม
จะแอบหลับก็หลับไม่ได้
นั่นน่ะ
แล้วพวกซามูไรก็จ้องจะคือมีช่อง
อ่า อืม มีช่องตรงไหน
เสียบเมื่อไหร่ก็คือเสียบเลย
ไม่ ไม่เสียบก็กระตุกปั่นจนรั่วอะไรเงี้ยนะ
ปานเออ
รอ
ปั่นปั่นส่วนมาก
กระตุก
อืม
กระตุก
กระตุกกระชากมั่งตรงเนี้ยรู้อยู่
อืม
เออ
นั่นน่ะ
นักโทษ
นั่นน่ะ
อืมอืม
ก็ถ้าอย่างหนูก็เคยกระตุกไม่กระตุกก็ไม่ได้เราของอ่ะเขากระตุกเขาเลย
ผมผมกระชากพี่
อ๋อ อ๋ออันนั้นกระตุกกระตุกเสาของเข้ามา
กระตุก
อ่ากระตุก
อันนั้นของเข้าอันนั้นก็เรียกเรียกคนละคนละกระตุกแล้วอันนั้นคนละกระตุกแล้วพี่อันนั้นคนละกระตุกแล้ว
อืมอ่า แล้วอ๋อ เอาเอา เอาเอา
โอ้อันนี้ก็ได้ความรู้
ยิงเรือมาบอกยิงเรือมา
อันนี้ก็ได้ได้รู้สึกว่าได้ไขข้อสงสัยกับพวกที่หลายคนที่ถามผมมานะครับว่าไอ้พี่แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาตีไก่ที่เขาเคยจับยัดยงยันยาให้พวกญาติที่อื่นอะไรเงี้ยแล้วเขาพลาดเข้าไปข้างในเขาจะอยู่ยังไงลำบากไหมอะไรไหมก็นะก็อย่าอย่าเผลออย่าพลาดเจ้าหน้าที่ต้องดูเข้มงวด
อ่า อ่าใช่ อย่าพลาด ใช่ก็เริ่มเริ่มเรื่องนั้นเขาต้องทำตัวคืนกับเขาให้ได้
ต้อง ครับ
อืมก็มีก็จ่าอะไรอีกคนนึงนะที่ต้องมาอยู่รถเข็นแดนสองอ่ะสูงๆนั่นก็เหมือนกันคดีเดียวอย่างเงี้ย
นะฮะ ครับ
ยาตีไก่ลักเป็ดอะไรพวกนี้ก็น่ะ
ตีไก่ตีเป็ดอะนะ
นั่นนะนั่นนะตีไก่ลักเป็ดเขาน่ะน่ะเข้ามาก็มานั่งเข็นรถ
เออ
ขยะ
รู้ว่า
เข้าแดนอะไรเนี่ยเพราะว่าการเข็นรถขยะนายต้องเดินคุมตลอดนะ
ใช่
ไม่ได้อยู่คนเดียวนี่ใช่ป่ะ
ไม่อยู่เดียวมันออก
อ่าอ๋อ
เออ
นอก
ก็เลยเหมาะกับ
เอออยู่ข้าง
อ่
ตำแหน่งนั้
นอกใช่
า
น
ไหมก็ไปก็ก็ต้อง
อยู่นอก
อ๋อ
ยอมเข็นไปใช่ไหม
อ่าเหม็นก็ต้องเห็น
เหม็นเหม็นก็ต้องเข็นมัน
อ่ะนะครับ
เพื่อความปลอดภัยไงเพื่อความปลอดภัย
ก็อยู่อะ
โอ้โหนี่นะก็ได้หลายต่อเลยนะครับก็ก็เป็นห่วงนายเอแหละนะนายเอก็ต้องโดนกันไว้ไม่รู้จะหลบตรงไหนดีเลยทั้งโจรทั้งตำรวจเลยตอนนี้
เออ อืม อืม
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าคดีคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ